สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ ติดตามเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะครับ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย หัวไม่มีขาไม่มีแต่ดิ้นได้ครับ นี่ครับ ครับยังมีชีวิตอยู่ครับดิ้นครับ ไม่มีหัวไม่มีขาครับตอนนี้ดิ้นได้ครับ ถ้า ไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีหัวไม่มีหัวใจเนี่ยมันน่าจะตายเลยนะครับ แต่มันก็ยังคงทำงานและมีชีวิตชีวาอยู่ครับดูครับผมเอาไม้เขี่ยๆดูนะครับ ดูครับ ไม่มีหัวนะครับ ไม่มีขาครับ ตอนนี้มันไม่มีหัวใจแล้วครับ แต่มันก็ยังดิ้นได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่มัน มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ เบิร์น สิ่งนี้ก็คือ ส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับของตัวนี้นะครับคอยดูนะครับ นี่ครับ นี่คือ จิ้งจกครับ จิ้งจกนะครับ จิ้งจกเนี่ย มันต้องเอาตัวรอดนะครับ ตะกี้ผมเขย่ามาจากกล่องนะครับเบิร์นมัน สละหางของมันทิ้งเลยนะครับ มันสละหางโดยอัตโนมัติเลยนะครับมันสามารถตัดหางของมันได้โดยที่ไม่ต้องมีมีดครับ ไม่ต้องมีมีดไม่ต้องมีอะไรครับมันสามารถขยับ หรือทำยังไงหางมันถึงได้ขาดได้เราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวหางมันก็งอกมาใหม่ครับ เหตุผลที่มันต้องสละหางทิ้งครับ ก็เพื่อที่จะ หลอกล่อศัตรูนะครับให้ศัตรูนั้น กินหางของมันครับ เพราะว่าหางของมันเนี่ย ตอนที่มันหลุดออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะดิ้น เหมือนสิ่งมีชีวิตอย่างรุนแรงเลยครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มจะนิ่งแล้วครับ เนี่ยครับมันก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ครับเพื่อให้ศัตรูนั้นไปกินหางมันครับ แล้วหลังจากนั้นตัวมันก็จะวิ่งหนีครับ ไปหลบซ่อนนะครับเพื่อเอาตัวรอดนะครับ แล้วหางของมันสิครับด้วนแล้วครับ มัน สามารถทำได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับหางของมันขาดเมื่อไหร่ก็ได้ครับที่มันจะสั่งให้ขาด มันก็น่าแปลกมากนะครับ ถ้าเราจะสลัดขาเราทิ้งหรือว่าเราจะ ตัดเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งของเราทิ้งเนี่ยมันคงไม่ได้อย่างนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติคงสร้างมันมาแบบนี้นะครับ มันต้องการจะสละส่วนหนึ่งของร่างกายในส่วนหางทิ้งได้เนี่ย มันคงมีระบบประสาทที่สั่งการโดยตรงนะครับ โชะหางขาดปั๊บเลยนะครับ ตอนที่มันวิ่งหนีนะครับ แล้วหางก็จะดิ้นดิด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 นะครับ แล้วสุดท้ายแล้ว เหยื่อก็จะกินหางไปนะครับ ตัวมันก็จะหนีรอดนะครับ แล้วมันก็ไปหลบซ่อนนะครับ ก็มหัศจรรย์มากครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ หลายๆท่านก็รู้แล้วนะครับ แต่สำหรับน้องๆ หนูๆนักเรียน เด็กเยาวชนนะครับที่ ยังไม่เคยเจอแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของตัว จิ้งจกนะครับ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของตัวจิ้งจกที่มันสามารถ หลอกล่อศัตรูของมันให้ หลงทิศทางไปกินหางมันนะครับ ตัวมันก็จะวิ่งหนีตรึดเข้าป่าไปเลยนะครับ ไปหลบซ่อนนะครับ โอ้ สิ่งเหล่านี้เราทำไม่ได้เหมือนมันนะครับ เวลาเราเจอศัตรูคู่ต่อสู้แล้วเราจะ สละร่างของเราส่วนหนึ่งทิ้งไปเพื่อที่จะหนี โจรหนีผู้ร้ายก็คงทำไม่ได้นะครับ เราก็ต้อง วิ่งทั้งแขนทั้งขาไปตลอด แล้วก็ไม่มี ส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราจะทิ้งได้นะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของจิ้งจกนะครับ ที่ สละหางทิ้งไปนะครับ นี่ครับยังดิ้นดิ้นอยู่เลยครับ ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มีอะไรแปลกๆนะครับ น้องๆหนูๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ไม่เห็นสภาพแบบนี้ ก็จะได้ดูแล้วก็ชมกันนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ